บ้านเรา อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนชั้นติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงานแต่อยากยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บางหวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยา พาลูกปริญญา หัว บ้านเรา
กับอีกหนึ่งงานเพลงที่ใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องเพชรชาวดิน
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปานาบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ เป็นผู้สาวบ้านนา ไปในฉายาซุปตาสตาหมอลำขอแค่มีงานประจำที่ได้ลองลำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าเพชรชาวดินแต่บ่บินจากถิ่นไกลแสนขอเพียงในใจแฟนแฟนแค่ให้มันแก่นเป็น เอฟ ซี โดนโดนขอเสียงคนอีสานดังๆเนี่ยค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทางสุขุมสุขคนนะคะเด้อ มีความสุขหลายๆในการประคอนใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ อยู่น้ำกันจนสอดแจงเด้อแม่เด้อ เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่ละแถวว่าตาใจไม่อบอุ่นขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเขามันเดียอะไรเป็นเพชรแก้วใสข้างใจแฟนนานๆเสียงพิณแคนสุดแนวว่าแต่แต่มาโตที่ตรงไม่ต้องการแต่เรื่องคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม ก่อนพี่น้องฟอน เสียงพิณเสียงแคนแซวสวนเสียงพิณเสียงแคนแซวสวนบั ดอกลำดวนมาไล่ต้นดวงเป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมลากยาประกายจากองหัวแฟนลมสองแขนแทนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยเอื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืม ลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้านเออ เชิญเชิญ มวนกันต่อก็แล้วกันค่ะขอเสียงคนมักมวนดังๆอีกรอบได้แล้ว มวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องไปฟังลำเพลินน้ำกันได้รอบนี้ก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ กอดแม่ก่อนเชิญ โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์หัวใจนั่งลำพันคำพินที่ย้อนสั่งมาตอนไหลมาพี่แน่สั่งมาตอนไหลมาพี่แน่อินตาฟ้าแหล่แหล่เบิดละลงว่าดอกองน้องที่จอมน้ำเสียงหากเวียงมองมากหากคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องบัตีดอกอายกันใจเจ้าหักนะเล่นลูกลังกำลังพังไม่เด้อเล่นลูกลังกำลังพังไม่เด้อสาวสำน้อยลำเพิ่นเอินหาแฟนสมอน มาอีงอดความหักละลายมันสาวถึงในใจบ่ทันมีห้อยพอมีคนอุ้งคนอ้อผู้ใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเคยน้อยเอ็นจอยเอ้ย วันกันต่อกันแล้วกันค่ะ ขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งน้ำหมอลำเนี่ยค่ะ สุดยอดอีหลีแม่ สัตว์ส่งสายตาถึงแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกหน่อยสิ้นหวังและน้องผู้เคยนั่งท่าลูกคุณหันมาให้สนรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายก็เห็นกระสัดกระเซ็นใจเป็นวิวที่บอดหัวใจหอกหอนคือถือก้อนทานไฟโลนสำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปล่อยวันนี้นอน้องหัวใจล้นคิดพอแต่คนเคยให้แรงใจ เจ้าแม่เจ้า ลำบ่ได้เอามือจอยอายไปลอยลอยยิ้มนางน้อยคอยหำหอนบ่คือกะลาอายจังมากอายจังสอนงานแข่งเจ้าตีออตอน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 นำเขา ยังไงจ้า โซลงขึ้นมาบานแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไหวบ่นอใจคือบ่ทอน้ำตาไหลคูลำบ่แล บ่อยู่น้องเอาละน้องค่อยทาอยู่ที่มาดู แรงใจให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าก็ดีดาลาลืมอายฝ่าบ่พาบ่เกตที่สเกตบ้านน้องก็ห่างไกลห่างแม่นห่างแต่ใจเป็นพี่น้องกันที่ทางใจไปหาน้องกันที่ตนเป็นเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นบ่ลำแต่ที่น้องฟังเด็กน้อยเสียงลอยลอยไปหาแค่คนหัวใจคนอยู่ ให้คืนคง สวยแท้ที่รถที่ไป สวยยังพักผู้ชายพักจนเหนื่อยขอเสียงพี่ชีเสิร์ฟดังๆหน่อยจ้า ยาวป่ะ เฮ้ ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแห่งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนตา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังชีก่อเด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยตึงบอกเคยแพ้ภัยที่ส่งสายตา ปานดาราท่านลึงเตรียมตัว โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่จะสะบัดที่นาทีก็ต้องมัวยอดที่นะ ที่เพื่อนเขาตั้งนานจะไม่ดมจะไม่หักจะไม่ตายโอ้ยตายคนที่เสิร์ฟไม่เคยพัง ที่จะหนักตลอดเว ขอเสียงพี่แดนเซอร์หน่อยจ้า เตรียมตัวนะจ๊ะ ยาวป่ะ ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังฟังฟังชีก่อเด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยตึงบอกเคยแพ้ภัยที่ส่งสายตาเพื่อนสาวเพื่อนสาวต้องหลีกทางให้นะ เดินฟินนาเล เอเอาเซ ต่างกันนาชีเธอ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะจนการไม่เอาบองกะโอนะคะ
ฟาดโทมาพอดีเว้าได้แล้วปะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แซมไซกุกเนียพี่น้องมาเบิดบ้านเมิด
โอ้ย
อำเภอเมิดจังหวัดชุมพลได้มือนี่ ประชาสัมพันธ์บัดที่นี่เห็นบ่นี่
โอ้
มือนี่
ย
ไม่หยัง
โตได้เนาะบาดเนี่ย
<laughs> อ่ะลูกหลานออกไปหาพี่หาน้องเนาะไปบอกข่าวบอกบุญพี่น้องผู้บ่ได้ไปเฮ็ดบุญยุคอุโบสถ ทั้งหมดที่พี่น้องรวบรวมกันมานะครับอนุโมทนาบุญนำครับในยอดทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทครับอนุโมทนาบุญน้ำพี่น้ำน้องสุภูสุคนเด้ออยู่ณสถานแห่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านหมดหนี้หมดสินร่ำรวยมั่งมีตลอดปีตลอดไปเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับสำคัญที่สุดบุญกุศลเธอนี้ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ในใจจ้า
ป้า อีเมลขอหนึ่งเขาให้พ่อแน่ว่าสันผู้ใดล่ะสิลองอีพ่อจูประเทศนี้
ประมาณแล้วพอโจไม่ได้มาเมื่อนี้
พอกูแล้วลองวันนี้
โอ้ยแล้วได้เลยแล้วพอเราก็เป็นเนี่ย
โอ้ยแม่อีแม่นั่งมาตลอดเอ็ดพุติจ้า โอ้ยแต่สะออนเนาะค่ะ
โอ้ยรอยเอ็ดกับยางขวมทางไปเลยกันไม่รอยเอ็ดเลยไม่รู้
แม่นบอกค่ะอีหลากับบ่ฮู้แล้วเพราะว่าสุรินทร์หลาก็ว่าสุรินทร์เนาะ โอ้ยเนาะ
ติดเขตติดเขตสารคามติดเขตรอยเอ็ดพร้อม
ขอเสียงคนโสดนะคะ
ป้าดุนนี่ยังมีโสดจุดเดียวเนี่ยเอา
รุ่นนี้โสดละติค่ะ
โสดรอบไหนบุ่นนี่
โอ้ยเนาะ
โสดว่าเหลือ
โสดบ่เหลือว่าซั่น ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อคันมีแบ่งเท่านี่คือสิมีแห้งร้องเพลงค่ะคนนี้อยู่แม่
เออแบ่งเศร้าก็เก็บไปแบ่งเศร้าเก็บไปกันมันก็สิเท่าลูกตอนนี้มันมันก็ไปอ่อนอยู่
ขอบคุณค่ะ อัน
มันสีเขียวอยู่
เพิ่นบ่ทั้งถึงสันดอก
นะ
อัน แอลกอฮอล์ไม่ได้หอดตับแม่ว่า
เออเดี๋ยวนี้มันเขียวอยู่
ยังเป็นสีเขียวแน่บ่แม่
จังน้อยจังน้อยมันก็สุก เออจังน้อยมันก็สุก
โอ้ยรู้สิบ่ได้เอาไปบงบ่ค่ะแม่
เออ
อาจารย์ดนตรีหนูเพิ่นก็แนมอยู่เด้ค่ะ
นี่ยัง
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่เด้อ
ให้ตู้ข่อยนั่นเลย
เอาสีเขียวไปก่อนแม่เพราะได้ขายเขาว่าซั่น โอ้ยเนาะ เอ็นดูคุณแม่มากเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะได้ขอบคุณอีพอยแม่นะคะได้ที่ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย ค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อแม่เด้อปีหน้าจังไดกะจ้างมาอีกแน่เด้อค่ะผู้ใดถือเลขก็ได้หลายอยากมาอยู่เด้อค่ะ
คณะก็ถือเสด็จมาดิสนะ
บ่ถือกะให้มาในเด้อแม่เด้อโดนๆเทื่อมาทางนี้ <laughs> ว่าจังไดเนาะผู้ใดเนาะห้องเมื่อกี้นั่น <laughs> ไปอาจารย์ไป สลับสับเปลี่ยนจังหวะสักก่อนเด้อแม่เด้อเมื่อกี้เพลงเร็วแล้วเนาะค่ะเนาะเพลงสร้างให้อีแม่พักอันเต้นสักก่อนเนาะแม่เนาะ จ๋า ขอบคุณค่ะ มันเริ่มแดงเลยต่อไปกับแบงเท่าได้วันนี้แม่ สวัสดีพ่อไพโรจน์ด้วยนะคะตามมาจากกทมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยี่พ่อนะคะมากบก ถุงหนึ่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ คือใจสิขาด ขา คำได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ชายสายแขนผูกแขนบุญพลา เก็บด้วยความเจ็บกินด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากชาติหนึ่ง